ชม วันนี้ผมจะมาทำสูตรการสุ่มผลนะครับ ว่าจะได้ผล โมจิไหมนะครับ คือรีเซ็ตตัวละคร หนึ่งครั้ง แล้วก็มาสุ่มนะครับ ลองดูซิว่าจะได้ผลอะไร ขอเธอขอเธอขอเธอผลโมจิขอเธอผลโมจิ ผลที่ได้ก็คือ ผลสโมก ผลสโมก โอ้ จะเก็บ ไม่มีแล้ว งั้นก็ ลาก่อนผลสโมก